สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาชมสวนมาตัวลำไยคริสตัล หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตฤดูกาลแรกของเขา ประมาณ ห้าหกสิบ ต้นนะครับ ปีนี้หัดเป็นได้ร้อยกว่าโล พามาชมหลังจาก เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ต่อไปก็จะวางแผนนะครับ เป็นการ ปรับปรุงต้น เพื่อให้เขา เอ่อเตรียมตัวออกดอก สร้างผลผลิต ในฤดูกาลต่อไป อันดับแรกเลยเนี่ย คงจะต้องฟื้นฟูต้นโดย เริ่มต้นก็คือ จะต้องให้น้ำหมัก มูลวัว นะครับ คือปุ๋ยปุ๋ยคอกเนี่ยทิ้งไม่ได้เลยนะครับ เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วผมก็ให้ปุ๋ยคอกไปนะครับ รอบๆโคนต้น ก่อนที่จะให้ผลผลิต หลังจากให้ผลผลิตแล้วก็ คิดว่า จะปรับปรุงต้นเริ่มต้นให้น้ำหมักขี้วัว แต่ว่า แต่ว่าปุ๋ยขี้วัวก็ยังก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวรอยที่มี เอาฟางเอาฟาง ปิดปิดไว้รอบโคนต้นนี้นะครับ แต่ว่ามันจะให้ห่างจากโคนต้นไปนิดหนึ่ง การให้ห่างจากโคนต้นเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขาเกิดหมักแก๊ส เราใบไหม้นะครับ ให้ห่างๆจะไม่มีผลไม่มีปฏิกิริยา เพราะว่าผมใส่ขี้วัวโดยไม่ได้หมัก ทีนี้รอบนี้ที่ที่จะเริ่มฟื้นฟูเนี่ยรอบนี้ผมจะใส่น้ำหมักขี้วัวหมักไว้เป็นเดือนละ แล้วหลังจากนั้น ให้ขี้วัวไปสัก สักพักหนึ่งก็คงจะ มีให้ปุ๋ยเคมีบ้าง คือหลักคิดของของของไม้ผลเนี่ย การที่เขาจะให้ผลผลิตได้ดีเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอยู่ สองอันนะครับผลโตผลสมบูรณ์เนี่ย ก็คือ ในเรื่องของ ธาตุอาหารที่จะมาสร้างสร้างสร้างผลเนี่ยธาตุอาหารที่จะสร้างเปลือกเขานะครับ เปลือกของผลกับสอง ธาตุอาหารในส่วนที่จะมาสร้าง เนื้อนะครับ เนื้อที่เอาเนื้อเขามารับประทานเนี่ย สองส่วนเนี่ยส่วนที่จะสร้างเปลือกเนี่ยเราจะต้องเอ่อ ให้ธาตุอาหารเขาตั้งแต่ ต้นต้นฤดูหรือให้เขาสะสมไป นะครับตลอดทั้งปี ความสมบูรณ์ของเขาสังเกตที่ใบนะครับ เนี่ยใบจะเขียว ใบเขียว มัน นั่นคือ ได้จากธาตุอาหารและการสังเคราะห์แสงที่ ค่อนข้างสมบูรณ์ การให้ธาตุอาหารที่จะมาสร้างในส่วนที่เป็นเปลือกของผลเนี่ย ก็ผมจะใช้ จะใช้ปุ๋ยเคมีเสริมเข้าไปก็คือปุ๋ยสูตรเสมอ จะเป็น สิบห้า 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 ก็ได้หรือ สิบหก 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 หรือ ยี่สิบ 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 ก็ได้ นะครับ ผสมกับ ปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ สิบห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยเขาเรียกว่าปุ๋ยแคลเซียมซัลเฟต มันจะมีแคลเซียมผสมอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ต้องให้ให้ตั้งแต่ต้นต้นปีก่อนที่เขาจะออกดอกออกผลนะครับให้เขาสะสมไว้ตลอดทั้งปีทยอยให้ ปุ๋ยสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันจะมีแคลเซียมแคลเซียมเนี่ยเป็นองค์ประกอบของ ของ ของเปลือกนะครับเปลือกแข็ง คือเรียกว่าถ้าเราให้แต่สารที่สร้างเนื้อเขาเนี่ย ถ้าไม่มีสารอาหารที่เป็นส่วนที่เป็นเปลือกเนี่ย มันก็จะขยายผลไม่ออก นะครับเพราะว่าสารที่เขาจะมาสร้างเปลือกเนี่ยมันมีอยู่แค่นั้นมีนิดหน่อยให้ สารอาหารที่เป็นส่วนที่เป็นเนื้อมันก็ขยายผลไม่ออกอยู่ดีเพราะส่วนที่เป็นเปลือกมันมีแค่นั้นนะครับขยายผลยังไงก็ไม่ออกจึงจำเป็นต้องเตรียมการโดยการให้ ธาตุอาหารที่สามารถสร้างเปลือกได้ก็คือ แคลเซียมนะครับแคลเซียมจะอยู่ในปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ ใส่ผสมไปกับสูตรเสมอนะครับ การให้ปุ๋ยแคลเซียมเนี่ยก็ อย่าลืมให้โบรอนไปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะแคลเซียมจะเป็นส่วนที่เปลือกแข็ง โบรอนจะเป็นส่วนที่เหนียวนะครับขั้วเหนียวเปลือกเหนียว เจอฝนก็ไม่แตกนะครับผลไม่แตก พอเราให้ในส่วนที่เป็น เอ่อเป็นเป็นสารธาตุอาหารสร้างเปลือกแล้วเนี่ย ให้เขาสะสมไว้ตลอดทั้งปีเนี่ย พอช่วงออกดอกออกผลเราถึงจะมาเร่งปุ๋ยในส่วนที่ เอ่อเป็นเป็นการสร้างเนื้อ สร้างความหวาน ใส่ปุ๋ยปุ๋ยโยกหลังปุ๋ยโยกหลังก็คือตัวหลังสูงนะครับตัวหน้าต่ำ จะเป็นตัวที่สร้าง สร้างเนื้อความหวาน เราจะสังเกตเห็นความสมบูรณ์ของเขาก็คือว่า ใบเขาจะเขียวนะครับ ใบเขียวจะเกิดการสังเคราะห์แสงแล้วก็สะสมอาหารไว้ที่ใบได้ดี เท่าที่เท่าที่สังเกตดูนะครับที่ทำอ่ะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะมีเทคนิคอย่างอื่น นะครับ แต่ในส่วนของผมผมทำลักษณะอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ เตรียมการโดยการ ให้ธาตุอาหาร ในส่วนที่จะเป็นการสร้าง สร้างเปลือก แล้วค่อยตามด้วยช่วงท้ายหลังจากเขา ติดผลแล้วเนี่ยค่อยมาเร่งในเรื่องของความหวานและเร่งเนื้อเยื่อ ถ้าเราไม่เตรียมการในเรื่องให้เขาสร้างสร้างเปลือกเนี่ยนะครับ มันก็จะขยายเวลาเรา ให้ปุ๋ยเคมีในส่วนที่เป็น ตัวสร้างเนื้อเยื่อเนื้อ เนื้อผล กับความหวานเนี่ยจะทำให้ผลโตเนี่ยมันจะขยายผลไม่ออก เพราะมันไม่มีส่วนที่จะไปสร้างเปลือกไงครับ แล้วที่สำคัญก็คือจะผลจะแตกง่ายถ้าถ้าโดนฝน ก็เลยมาแชร์สู่ เพื่อนๆนะครับ เป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ เท่าที่สังเกตดูใบเขาจะจะเขียวดีนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเกิด มีการสังเคราะห์แสงดี เก็บธาตุอาหารไว้ในใบนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ